สวัสดีค่ะ นางสาวจิตรชยาเดชะ คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำภาพเคลื่อนไหวโดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะคะ ค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไอคอนของโปรแกรมนะคะ ค่ะ นี่คือหน้าต่างของโปรแกรม Photoshop นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ ให้เราไปคลิกที่ Windows ค่ะ เลือก Animation นะคะ เพื่อจะได้ทำภาพเคลื่อนไหวค่ะ ค่ะสำหรับการทำภาพเคลื่อนไหวนะคะ แนะนำว่าให้เราสร้างโฟลเดอร์ ไว้สำหรับเก็บรูปภาพที่เราต้องการนะคะ เพื่อสะดวกในการนำมาใช้ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูกันก่อนว่าในแถบ Animation นี้นะคะ มีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะก็จะ ให้เราคลิกนะคะ เพื่อ กำหนดว่าในการเล่น จะเล่น ยังไงนะคะ ก็คือจะมีด้วยกัน2แบบก็คือการเล่นแบบรอบเดียวจบกับการเล่นตลอดนะคะ นอกจากนี้ก็ เรายังสามารถกำหนดระยะเวลาได้ด้วยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการคลิกดูรูปนะคะ ก็คือคลิกดูรูปแรกนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงเฟรมไหนนะคะ ก็จะกลับไปยังรูปแรกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นคลิกรูปก่อนหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับการกดเล่นหรือหยุดนะคะ อันนี้จะเป็นคลิกดูรูปถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มเฟรมนะคะ โดยเฟรมจะเพิ่มระหว่างเฟรมแรกกับเฟรมสุดท้าย ซึ่งเราสามารถกำหนดได้นะคะ ว่าจะเพิ่มกี่เฟรมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเฟรมค่ะ เพิ่มได้ทีละ1เฟรมนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นการลบเฟรมที่เราไม่ต้องการนะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้จักกับเครื่องมือต่างๆที่จะใช้กันแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้กด Ctrl O นะคะ เพื่อเลือกรูปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ เราจะเลือกรูปทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เราจะใช้รูปแรกเป็นรูปหลักนะคะ แล้วก็ให้เราลากรูปอื่นๆมาใส่นะคะ โดยใช้ Move Tool ค่ะ ค่ะทำแบบนี้นะคะจนครบทุก รูปนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ครบทุกรูปแล้วนะคะเราก็จะมาจัดรูปกันนะคะ และการนะคะให้ layer เป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็ปิดตารูปที่เราไม่ใช้นะคะเพื่อจัดรูปค่ะ ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนครบทุกรูป ค่ะเมื่อได้ครบทุกรูปแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเพิ่มเฟรมค่ะโดยใช้ตัวนี้นะคะ เพิ่มทั้งหมด7เฟรมนะคะในที่นี้ ค่ะเมื่อได้เฟรมครบแล้วนะคะก็ให้เรา กำหนดระยะเวลานะคะในการเล่นแต่ละรูปนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เรา คลิก layer กับเฟรมรูปให้ตรงกันนะคะ โดยเราคลิกที่เฟรมแล้วก็เลือกปิดตา layer ที่เราต้องการนะคะ ค่ะเมื่อได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะ ลองเล่นดูนะคะ ค่ะ เมื่อได้ตามความเหมาะสมแล้วนะคะก็ให้ เราเซฟเลยค่ะโดยการเซฟนะคะให้ไปที่ไฟล์ค่ะ Save for Web and Device นะคะ แล้วก็ แนะนำว่าให้เซฟเป็น GIF นะคะ ค่ะเซฟค่ะ เซฟไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ ค่ะ หากเราต้องการที่จะแก้ไขงานนะคะ เราสามารถเซฟได้อีกแบบก็คือ ให้เราคลิกที่ไฟล์แล้วก็เลือกเซฟธรรมดาค่ะ นี่จะเป็นไฟล์ PSD เราสามารถแก้ไขงานได้ค่ะ ค่ะ เราก็มาดู รูปที่เราทำกันนะคะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของรูปที่ทำนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ สอนเพียงแค่นี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ